Deadline มีต่อไหมครับ อินจัดคิดถึงเอาเลดเฮ้ยผมชอบคำถามนี้นะ
อ่ะ
พวกพี่มีแผนจะทำช่องต่อจนถึงอายุเท่าไหร่กันคะ จะมีโอกาสทำ Friendcraft meeting ไหมครับ
FriendsCraft Official
โอเคนะครับผมวันนี้เราจะมาถามคำถามไม่ตอบคำถาม Q and A กันนะครับผมหนึ่งผมหนึ่งสองศูนย์เก้าอันนี้ใคร
อ๋อบอมหักครับผม
เย้ห่างหายไปนานนะคนดูคิดถึงแล้วยัง
เออเออมาออกนิดนึงก็ได้เออมาออกนิดนึง
คนดูคิดถึงแล้วมั้ง อยู่กับนัทซีนะครับนัทซีเป็นคนถ่ายให้
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เออก็คือเราได้ทำการเปิดถามในเป็นครับ ไอ จี ไปแล้วว่าอยากถามพวกเราไหมเราก็จะมานั่งตอบให้นะครับผมใช่อ่ะ
ใช่ ใช่ครับ งั้นเป็นเรื่องที่คำถามแรก สิ่งที่พวกพี่ๆภูมิใจมากที่สุดคืออะไรคะ <laughs> คำถามแรก ภูมิใจอ่ะ ไม่ตั้งแต่น่าจะเป็นแบบตั้งแต่ทำช่องมาปะ
โอ้โห
อ๋อเออใช่
เออ สิ่งที่ภูมิใจอ่ะแบบว่า
อ่ะพี่พี่ก่อนเลยอ่ะ
โห
เออ
ตั้งแต่พี่ทำมา
กูภูมิใจกับเพื่อนๆเว้ยที่สามารถเติบโตมาได้ถึงทุกวันนี้โอ้โหเติบโตจากเมื่อก่อนเยอะนะเว้ยเออเยอะเยอะเยอะ
เย้ เยอะเลยใช่เยอะมากอ่ะอ๋อ
ภูมิใจไหมแบบว่าคิดว่า
คือมองกูภูมิใจตัวเองหรือว่าคนอื่นภูมิใจกู
ไม่โดยรวมแบบว่า
ไม่มึงอะไรของมึงเนี่ย
เออช่างแม่งเถอะคำถามต่อไป
<laughs> ช่างแม่ง
<laughs> อยากบอกอะไรกับเด็กๆที่กำลังจะโตไหมคะ
โอ้ยตั้งใจเรียนเออตั้งใจเรียน
ตั้งใจเรียนอย่าใช้ตังค์เยอะมีถ้าเกิดมีจังหวะให้เก็บเก็บอย่าใช้ฟุ่มเฟือยจริง
ใช่ใช่ เยอะเกินไปแม่งทำให้ชีวิตแบบ
ๆใช่
ล่มได้เลยนะเว้ยเออ
คือคนเราอ่ะถ้ามีเงินเยอะใช่ไหมพี่แบบยังอายุน้อยๆเหมือนเราเราเนี่ย
อืม อืม
แม่งใช้หมดอ่ะ
เออเป็นอะไร
แล้วมีวันหนึ่งอ่ะไม่ใช่มีวันหนึ่งหรอกมันจะมีสักวันหนึ่งอ่ะที่น้องหาไม่ได้เว้ย
อืม
แล้วน้องจะแบบเหี้ยไม่น่าเลยว่ะ
เฮียกูกระวนกระวายว่ะอะไรอย่างนี้
ใช่มันจะแบบลำบากใช่
เออ
แล้วถ้ามองในมุมแบบว่าเด็กที่แบบติดตาม เอสเอ็มพี
อืม
อะไรเงี้ยแล้วกำลังจะโตอ่ะ
อืม
อ่าเรามองในมุมแบบว่าเออเขาอาจจะแบบว่าไม่ได้ดูแล้วอะไรเงี้ย
อืมก็ไม่เป็นไรมันเป็นถือว่าเป็นแบบ
เขาโตแล้วแบบ
ใช่เป็นโตแล้วเขาคนเรามันต้องมีแบบเขาเรียกว่าเลือกดูอ่ะอาจจะแบบอาจจะชอบในอดีตนะปัจจุบันอาจจะไม่ชอบอนาคตอาจจะไม่ชอบอะไรเงี้ยแล้วแต่คนแล้วแต่ช่วงเวลานะครับ
เออ อืม อืม อืม
คำถามต่อไปนะครับพี่จ๊ะมีวันไหนไหมครับที่จะไม่แปลกหูย
โหไปเรียกเจ้าตัวมาไหมอะ
<laughs>
ไม่น่ามีนะแม่งใส่เสื้อปุ๋ยมาทุกวันเลย
อืมแม่งแปลกด้วย เออเนี่ยกูไปรับกูยังตกอ่ะมึงใส่ไข่วะเหี้ยเออไข่วะ
<laughs> เออ อืม ลันเดอร์อะลันเดอร์อะคำตอบก็คือไม่มีครับไม่มีเลย
อืม มันแปลกทุกวัน
จริง
สบายดีกันไหมเราทุกคนกลับมาทำคลิปดอนเมืองไม่คลิปดอนเมืองนี่มันของไอโน่ไม่ใช่หรอ
ไอสัตว์ไม่ไม่ใช่ช่องกูไอ้เหี้ย
<laughs> มีแผนจะทำเพลงเพิ่มไหมคะที่ไม่ใช่เพลง cover อ่ะ
อุ้ย
อุ้ย
กูก็ทำทุกวันนะทุกวันเนี้ยมีมีเรื่อย
มี อ่ะมีมีของผมกับนัสซีเลยอ่ะ
ได้
เร็วๆนี้
เร็วๆนี้
ใช่ครับผมแต่คลิปออกตอนไหนไม่รู้นะแต่เร็วๆนี้อ่ะเร็วๆนี้อ่ะ
เอ้ยอันนี้ไม่ใช่คำถามหรอดูแลพี่ฟิล์มกับพี่นัทดีๆนะครับเดี๋ยวหายไปสองคนเน้นที่รับตาคน
โอ้โห อันนี้ไม่ได้สองคนแล้วน่าจะสามคน
ๆเฮ้ยเหี้ยพูดอะไรอ่ะ
ไม่มี
อ๋อไม่มีไม่ได้หายไปไหนก็อยู่เนี่ยแหละเอออะไร
แหม เอออยู่กับเพื่อนๆไง
คำถามต่อไปทุกคนสบายดีกันไหมอ่า
สบายดีครับผมทุกวันนี้ผมมีความสุขมากๆเออไปคาเฟ่โอ้โหถ่ายรูปโคตรดีจริงๆไม่พอแล้วพอแล้ว
เพราะว่าอะไรไปคาเฟ่เนาะ เนาะโอ้โหตรงปกไหมคาเฟ่อะ
ได้สาวพัทยามาเรียกเขา
โอ้โห
ไม่มี มาเที่ยวไอ้เหี้ย มันมาเที่ยวกันมันไม่มีเวลาไปหาหรอก
เออ
ไม่มีหรอกโอ้โห
อ่าคำถามต่อไปคนที่มาพัทยามีใครไปบ้างครับ
ไล่เลยไล่เลยเนี่ย
เออ ขึ้นชื่อได้ไหมอ่ะเนี่ยเนี่ยตรงเนี้ย
ขึ้นชื่อนะเออ
ขึ้นได้อ่ะขึ้นชื่อปึ้ง
ปุ๊บเออ
อืม อย่างนี้ง่ายกว่า
อ่า
ขึ้นชื่อ
เยอะ ลำบากคนตัดอีกเยอะ
เริ่มเริ่มขี้เกียจเริ่มขี้เกียจ
ตอนนี้พวกพี่กำลังเล่นโปรเจกต์อะไรกันบ้างครับ
ผมผมมีลิงก์เลิฟแต่ไม่รู้เอาคลิปกว่าจะตัดเสร็จอะไม่จบมันพอดีมั้งไอ้เหี้ย
เออน่าจะจบแล้วเนาะ
เออมีแค่ลิงก์เลิฟครับ
อ่าก็มีอ่าพี่ไม้ที่เล่น Slayer มีพี่จิมมีผมอะไรเงี้ยเล่น Slayer พี่จ้าด้วยมีใครอยู่วะพี่ปาพี่แซมพักพี่เชนก็พักปะช่วงนี้
อืม อืม ไม่รู้ว่าไม่แน่ใจว่ะ
ช่วงนี้ยังไม่เห็น
อืมเอาเป็นว่าติดตามแม่งแม่งทุกคนอ่ะ
ใช่ อ่ารอติดตามอ่ะอ่า
เออติดตามแม่งทุกคนอ่ะ
คำถามต่อไปนะครับจะมีการออกทริปไปเที่ยวที่ต่างๆไหมคะ
โอ้ยมีอยู่แล้ว
อุ้ยมีนะมีมีคลิป
อืมมันมีมันมีทุกปี
vlog นะ
ใช่มีทุกปีอ่ะยังยังต่ำมีปีปีละสองครั้งอ่ะยังต่ำอ่ะ
ก็มีทุกปี
เออ
เออแต่มันก็เยอะนะเว้ยโอ้โหแต่ละคนอยู่แม่ง
อืมใช่ นานๆทีมันจะว่างตรงกันไงไม่ว่างหรอกไอ้เหี้ยสอบ <laughs> โดนมึงขาดสอบสอบข้าวไว้นะ
เริ่มเข้าหน้าหนาวแล้วรักษาสุขภาพกันด้วยนะครับอืม
โอ้ยนะครับ
คำถามต่อไปอันนี้เหมาะกับพี่บอมไหมเนี่ยคิดว่ามีโอกาสจะทำฮูดออกมาขายอีกไหม
ได้
โหยากนะเพราะว่ามันอยู่ที่การตัดสินใจของพี่หมาย
เพราะว่าอะไร
โอ้
ใช่ใช่ใช่
อืม
อันนี้น่าจะ spoil ได้ที่มีมีแผนทำเสื้อแบรนด์แบรนด์หนึ่งอยู่แต่ยังไม่บอกว่าอะไรอันนี้มีจริงอันนี้มีจริงคุยกับพี่ไม้แล้วมี
อืมรอติดตามแล้วกันเนาะอะ
แล้วรอติดตามรอติดตามใช่ใช่
รอติดตามครับ อัปเดตใน ไอ จี เฟนคลับก็ได้อะ
ใช่คำถามต่อไปนะครับซีซั่นไหน FriendsCraft ที่ทำยากที่สุด
อุ้ยซีซั่นไหนวะ
เท่ายากที่สุดกูให้หกนะ
ผมผมให้ซีซั่นสี่
เออสี่ก็ยากเหมือนกัน
เพราะว่าซีซั่นสี่มันเป็นแรกๆเลยที่เราใช้ origin แบบเริ่มเขียน mod อะไรกันเงี้ย
ใช่
ใช่มันเริ่มยากแล้วก็ทำพวก skin ละเริ่มเหมือนจะเกือบเกือบจะบุกเบิกเลยนะ
ใช่ใช่
ซีซั่นสี่หรือห้าวะ
ไม่ซีซั่นห้ามันมันซีซั่นสี่อันนั้นซีซั่นสี่
มังกรอ่ะ อ๋อ
ซีซั่นห้ามันจะเป็นธีมโรงเรียนไง
โรงเรียนอ๋อเอออุ้ยแต่มันก็ยากพอกันเลยนะ
ใช่มัน มันก็ยากพอกันแต่ว่าโรงเรียนอาจจะมีแบบว่าง่ายง่ายกว่าเพราะว่าอาณาเขตอ่ะมัน
อืม โรงเรียน อืม
น้อยกว่า
แต่ซีซั่นสี่มันแบบเราเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างอะเริ่มใหม่อะแบบมันยังไม่มีใครเปิดอะ
เหมือนโอ open world อ่ะ
เออมันมันยังไม่มีใครเริ่มทำไงมันก็เลยแบบต้องอืม
ใช่ซีซั่นสี่แล้วกันผมให้ซีซั่นสี่แล้วกัน
เออผมว่าซีซั่นสี่อะเฮ้ยเดี๋ยวนะมันมีอีกซีซั่นหนึ่งซีซั่นหกเพราะซีซั่นหกยาก
ใช่ซีซั่นหกก็ยากซีซั่นหกก็
ยาก cutscene ด้วยทุกคนเน้น
ใช่
cutscene กันชิบหายเลย
คืออะไรวะแม่งคุยกันอันเรื่องอะไรวะเฮีย
ไม่ซีซั่นหกมันเป็นซีซั่นที่แบบว่าทำ
อืม
cutscene เยอะ
อืม
ใช่มึงจะ
อันเนี้ย
เหนื่อยอ่ะ
เออเหนื่อยพี่พี่อายุเท่าไหร่กันแล้วครับอ่ะประมาณตอนนี้ตีไปเฉลี่ยก็ประมาณสิบเก้าถึงยี่สิบสี่
ผม เออประมาณนั้นปะ
ประมาณประมาณนี้ Deadline มีต่อไหมครับอินจัดคิดถึงเอาเลด
โอ้ ยอินจัด
มีครับ
มี
ไม่มี
ไม่ไม่กูก็พูดไปงั้นใช่เหรอ
มี
ไม่มี
ไม่มีจริงๆแต่
อ๋อโอเค
แต่ไม่ไม่รู้ตอนไหน
ยังไม่บอกว่า แต่ที่จริงอ่ะคุยกับพี่ไม้มาแล้วอ่ะมีธีมมีธีมแล้ว
อ่ารู้รู้ตรีมแล้วอ่า
รู้ธีมแต่
ยังไม่บอกว่าช่วงไหน
ยังไม่บอกแล้วกันยังไม่ spoil
อืม
เออ
จะมีโอกาสทำ FriendsCraft meeting ไหมครับและที่เราอยู่ตอนเนี้ย
เป็นโอ้เฮ้ยมันเป็นคาร์
ไม่ไม่หมายถึง meeting
meeting คือ
อ๋อมัน
แบบ
รวมแฟนคลับ
FriendsCraft meeting แบบว่าแบบให้ไปเจอแฟนคลับเหรอ
เออ
ยากว่ะ
ยาก
มันยากเพราะว่ากลัวทำแล้วคนไม่มา
ใช่ อืม
ไม่ที่จริงอ่ะมันมีคนมาแน่นอนอยู่
มีส่วนอยู่
มันมีมันมีแต่แบบ
แล้วแต่ว่า
คุณต้องเยอะอะ
เออมันต้องเยอะมากๆอ่ะ
อืม
มันถึงจะทำได้
ไม่ได้ดังขนาดนั้นด้วยแบบถ้าเกิดมาสักสองสามพันคน
แต่ถ้าสามารถทำได้อะที่ที่คิดไว้นะอารมณ์แบบเหมาคาเฟ่เขาทั้งวันเงี้ย
เออใช่แล้วก็ให้
อืม
อืม
เด็กมา
เนาะใช่ไหม
ถ่ายรูปอะไรนี้รวมกัน
เอ้ยน่าทำว่ะ
น่าทำอยู่นะ
ทำเลยไหมกูสปอนเอง้
โอ ย
เอ้ยน่าทำจริงอันเนี้ยอันเนี้ยน่าทำจริง
ปีหน้าไป
อ๋อปีหน้าปีหน้าเออปีหน้า
เรียบร้อยแล้วอย่างเงี้ยพูดไปละ digital footprint
ปีหน้า
ใช่เพิ่งกลับมาเอ้ยคนนี้เขาเพิ่งกลับมานะคนดู ไปติดตามช่องเขาเยอะแต่เขาก็ลงแค่คลิปเดียวแหละเขาบอกแค่นั้นแหละเขาไฮเล่นๆเฉยๆ
ใช่
ไม่ก็กลับมากลับมาลงคลิปอยู่เออ
อ๋อ อืมไปดูคลิปใหม่เขาด้วยบอมฮับครับผมนี่เนี่ยครับขึ้นตรงเนี้ยอืม
โอเคใช่ตามมา
สมาชิกของเฟงครับมีประมาณกี่คนก็เอาเป็นเป็นประมาณอ่าตัวหลักแล้วกัน
ถ้าตัวหลักตอนที่เหลืออยู่ตอนเนี้ยประมาณกี่คนวะเฮ้ยเกิน
ยี่สิบกว่ายี่สิบกว่า
เกินเกินประมาณสามสิบรวมคนที่ไม่มาด้วยไง
ไม่เออ
เนาะ
ไม่เกินห้าสิบอ่ะ
ใช่ไม่เกินห้าสิบ
กลมๆไม่เกินห้าสิบ
แต่ถ้ารวมรวมอะ
แต่ถ้ารวมๆที่เคยแบบ
แต่ถ้ารวมแบบว่าคนที่แบบว่าเคยผ่านมาเล่น
เคยเล่นเออเคยผ่าน
เออโอ้โห
อะไรเงี้ย
มาเงี้ย
เป็นร้อยเป็นพันแล้วมั้ง
เป็นร้อยอะเออ
เออ
จริงนี่คนที่ผ่านมาเล่นนี่เราคือแบบนับเป็นครอบครัวหมดเลยนะเว้ยไม่ไม่ไม่
อืม
ใช่ใช่
ได้หมายถึงแบบเล่นมาแล้วก็ผ่านไป
อืมอืม
อะไรอย่างนี้เออคือเป็นครอบครัวหมด
ใช่ บางคนเขาก็แบบมีทางของเขาไง
อืม
ใช่เฮ้ยผมชอบคำถามนี้นะ
ใช่ อ่ะ
พวกพี่มีแผนจะทำช่องต่อจนถึงอายุเท่าไหร่กันคะ
โอ้
อุ้ยอันนี้ตอบยากนะ
เออ
สำหรับผมอะผมอะ
ถ้าสำถ้าสำหรับกูอ่ะกูตอบได้นะอย่างเงี้ยเพราะว่ากูผ่านมาแล้วไงตั้งสามปีอ่ะ
อืม อืม
ตั้งสามปีที่ไม่ได้ลงคลิปอ่ะอ่ะคิดดูดิทุกคนตอนแรกอ่ะจะหมดหมดแล้วหมด
อืม
passion ที่จะแบบลงคลิปละ
อืม
เห็นคอมเมนต์เยอะไงก็มันก็เลยมีกำลังใจเอาจริงๆนะทุกคนถ้าคนที่คอมเมนต์อ่ะคือแบบพวกผมอ่านกันหมดเลยนะเว้ย
เออ จริง
บางครั้งก็ไม่ได้กดหัวใจหรือว่ากดอะไรอย่างเงี้ยแต่แต่
ใช่เฮ้ยบางครั้งแบบมันจะมี login YouTube ในโทรศัพท์ไงมันเด้งมาตลอดเลย
อืม มันเด้งมาตลอดอ่านอ่านตลอดไอคอมเมนต์เนี่ยคือแบบกำลังใจในการทำช่องเลยจริงๆนะจริงๆเรื่อยๆว่ะมันเป็นของที่แบบเรื่อยๆเออ
ใช่ อืม จริงงั้นคิดว่าเลิกทำตอนไหน เรื่อยๆอยู่เนาะเออมันมันมันดูไม่ได้มันแบบคำนวณไม่ได้วะ
อาจจะแบบไม่ได้ทำทำจริงจังเหมือนเมื่อก่อนไงเพราะว่า
อืม
บางคนมันมีงานมีการ
ใช่บาง
ใช่ไม่ได้มั่นคงขนาดนั้น
มันไม่ได้มั่นคงเออ
ใช่มันขึ้นอยู่กับคนดูด้วยแบบว่าใช่
มันแล้วแต่ช่วงเวลาไง อืม
ช่วงเวลาแล้วก็คนดูด้วยถ้าคนดู
เอาง่ายคน
ใช่
สนับสนุนก็
ดูเยอะไอ้ฟิล์มก็ได้เงินเยอะมันก็
ใช่
ใช่
ชอบดิ
<laughs> ชอบอะ
ใช่ครับ
ยิ้มแป้นน่ะยิ้มแป้นน่ะ
รออะไรอ่ะ
<laughs> เรา
อย่างเงี้ยนอนหนออ่ะนอนหนออ่ะ
คำถามต่อไปซีต่อไปวางแผนจะทำหรือยังคะโอ้
<laughs> อุ้ย
deadline ครับกำลังวางแผนทำอยู่
เยสอ่ะรอติดตาม
ใช่รอติดตาม
อืม
ไม่รู้ว่าตอนไหนด้วย
มีอะไรจะบอกกับเด็กที่พยายามทำตามความฝันไหม
เฮ้ยเอาจริงทำไปเรื่อยๆเว้ยถ้าเกิดเราไม่ทำอ่ะเราจะไม่ได้เฮียอะไรเลยที่เรามันจะประสบความสำเร็จเออลอง
เรียกว่าลองลองผิดลองถูก
ลองลอง
ไปก่อน
มันจะได้รู้ว่าชอบอะไรจริงๆไง
ใช่เหมือนเหมือนผมเนี่ยรู้ไม่ทุกอย่างแต่ไม่ทำ <laughs> ไอ้เหี้ยรู้ทุกอย่างเลย
รู้ว่าชอบอะไรแต่ก็ทำไม่สุดทาง
เออรู้ต้องทำว่าเออแต่อย่าอย่าขี้เกียจอะโตไปอย่าขี้เกียจ
แต่มีอย่างแต่มีอย่างหนึ่งที่มึงชอบอย่าชอบเลย
ชอบเหรอ
<laughs> พี่พี่เฟงครับมีอะไรอยากจะบอกถึงคนดูทุกคนไหม
บอกอะไรเลยรักเสมออะอยากบอกเยอะเลยอะอืม
มี ผมรักเสมอ มันบอกไม่หมดอะดิคลิปเนี้ย
ใช่โอ้โหคลิปเป็นชั่วโมงอะบอกเลยสรุปก็คือรักอะขอบคุณที่ดูพวกเรามาตลอดเนาะ
เออ รักเสมอ ขอบคุณที่ดูดิ
ขอบคุณที่ donate นะครับคนดูไม่ว่าจะยี่สิบสามสิบเนาะจนไปถึงหนึ่งพันบาทขอบคุณมากก็เลยขอบคุณเนาะพี่เนาะมันไม่มีอะไรแบบพูดยังไงอะมันถ้าไม่มีคนดูก็ไม่มีเราถึงทุกวันเนี้ย
เออ อืม อืม ไม่มีตังค์มึงพูด
ใช่
ใช่
ตรงๆเลย
ไม่อาจจะแบบไม่โด่งดังเท่านี้แบบไปงานเกมปุ๊บพี่ครับขอถ่ายรูปหน่อยครับ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่อุ้ย
โอ้โหแม่งเหี้ยกูทำได้ไงวะไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยคิดสภาพดิถ้าพี่ไม่ได้ทำอ่ะพี่เป็นเป็นคนที่แบบไปเดินงานเฉยๆอ่ะ
เหมือนไอ้เนยอะ
แต่แต่แต่วันเนี้ยพี่แบบมันถึงจุดที่แบบคนแม่งมาขอถ่ายรูปอ่ะ
มึงมึงใครวะอะไรเงี้ยเออ
เออไอ้เหี้ยแม่งแบบโอ้ย
ดีใจอะมันดีใจอะ
เออ
เฟงครับซีซั่นไหนที่พวกพี่ทำแล้วเหนื่อยและท้อบ้างครับ
ผมซีซั่นหกว่ะ
อันนี้ อันนี้กูไม่รู้เลยว่ะ
ผมซีซั่นหก
คิดถึงพวกพี่ๆมากติดตามตั้งแต่ซีซั่นสองเลยพวกพี่เก่งมากๆ
อืม
เนาะไอ้เหี้ย ไม่ใช่ ไม่ใช่แซว